ส่วนที่ซาอุดิอาระเบียตอนนี้มีการประกาศบทลงโทษห้ามเดินทาง สาม ปีสำหรับพลเมืองที่ฝ่าฝืนคำสั่งเดินทางไปยังประเทศที่ถูกขึ้นบัญชีแดงเนื่องจากโควิด สิบเก้า ระบาดหนักกระทรวงมหาดไทยซาอุดิอาระเบียแถลงผ่านทวิตเตอร์ว่าพลเมืองคนใดก็ตามที่เดินทางไปยังประเทศที่ถูกขึ้นบัญชีแดงโควิดจะมีโทษหนักรวมถึงห้ามเดินทางไปต่างประเทศเป็นเวลา สาม ปีค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังคงรุนแรงและมีการแพร่ระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่ๆทางกระทรวงจึงขอเตือนท่านให้งดเดินทางไปยังประเทศที่มีรายชื่อในบัญชีไม่ว่าจะทางตรงหรือผ่านประเทศอื่นก็ตามข้อมูลจากสายการบินซาอุเดียระบุว่าพลเมืองซาอุถูกห้ามไม่ให้เดินทางไปยัง สิบหก ประเทศเช่น อัฟกานิสถาน อาร์เจนตินา บราซิล อียิปต์ เอธิโอเปีย อินเดีย อินโดนีเซีย เลบานอน ปากีสถาน แอฟริกาใต้ ตุรกี เวียดนาม รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน อย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หรือ ยู เอ อี และในเดือนนี้รัฐบาลยังได้มีการสั่งระงับเที่ยวบินไปยัง ยู เอ อี เอธิโอเปีย และเวียดนาม เพื่อสกัดการแพร่เข้ามาของเชื้อโควิดกลายพันธุ์ มาตรการนี้มีขึ้นหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียผ่อนคลายคำสั่งห้ามเดินทางที่ใช้มานานกว่า หนึ่ง ปี โดยอนุญาตให้พลเมืองที่ฉีดวัคซีนครบแล้วไปต่างประเทศได้ กระทรวงมหาดไทยซาอุดิอาระเบียชี้ว่าสาเหตุที่รัฐบาลต้องใช้บทลงโทษก็เพื่อสกัดการแพร่เข้ามาของไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์แต่ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าหมายถึงสายพันธุ์เดลต้าทางด้านคูเวตได้ห้ามพลเมืองที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดออกนอกประเทศนับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนทำเนียบรัฐบาลคูเวตก็ได้มีการออกแถลงการณ์ว่านับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไปพลเมืองคูเวตซึ่งยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จะไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้มาตรการดังกล่าวยกเว้นเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปีบุคคลซึ่งมีเอกสารยืนยันอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรจากกระทรวงสาธารณสุขว่าไม่สามารถรับการฉีดวัคซีนได้และหญิงมีครรภ์ซึ่งต้องมีเอกสารยืนยันอย่างเป็นทางการเช่นกัน ขณะที่บุคคลซึ่งประสงค์เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัญชาติใดก็ตามต้องมีผลตรวจ พี ซี อาร์ ยืนยันเป็นลบล่วงหน้าไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางและต้องเข้าสู่มาตรการกักตัวเป็นเวลา เจ็ด วันยกเว้นเพียงว่าจะยอมรับการตรวจ พี ซี อาร์ โดยเจ้าหน้าที่ของคูเวตอีกครั้งและผลต้องออกมาเป็นลบ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ